สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับท้ายเกมของการแข่งขันในเหลี่ยมแก้ครับสันวางซ้ายไปฮะไทยน้อยเอ้าวางไงฮะไทยน้อยว่าไงลากเข้ามาแก้ไขได้หรือเปล่าเอาอย่างดีฮะอ๋อครับโอ้ยนะฮะ โอ้ยกองเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านฮะ สันทีมชาติลาวนะครับ เปิดโอกาสให้น้องไทยน้อยบ้านบักขามแก้มือทันควันเลยนะฮะ ถือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของปลายเกมการแข่งขันครับ เรามาชมครับว่าสันนะฮะ ขึ้นแท่นแล้วจะปิดเกมเลยหรือเปล่านะฮะ สกอร์ตอนนี้ครับ สิบสอง ต่อสิบเอ็ดครับ จะแก้ได้หรือเปล่าครับสันวางสายไปฮะไทยน้อยเปิดหนึ่งลากเข้ามาลูกนี้ไทยน้อยโอ้โห ยังมีเสียงครับยังไม่ยอมฮะสำหรับทางฝั่งของน้องไทยน้อยบ้านบักขามเองนะฮะ ท้ายเกมครับเหลี่ยมนี้ถือว่าเป็นเหลี่ยมแก้นะฮะ เราเอาบรรยากาศนะครับ ของปลายเกมการแข่งขันเลยนะฮะสองคะแนนสุดท้ายจริงๆครับ เอามาให้ชมฮะ สำหรับพี่ๆนะครับที่รับชมในคลิปแรกไปแล้วนะฮะก็ ถือว่า เราได้ชมในเหลี่ยมแรกก็คือเป็นเหลี่ยมของสันฮะชนะน้องไทยน้อยไปนะครับส่วนเหลี่ยมนี้ฮะ ช่วงไฮไลท์ท้ายเกมจริงๆครับ สิบเอ็ด ต่อสิบสองครับ เงินรางวัลรวมในแต่ละเซตนี่ หนึ่งแสนอัพจริงๆฮะ ไทยน้อยวาง ขวาเอ้าสันเปิดรับแบบนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับโอ้ย คือช่วงท้ายเกมจริงๆนะฮะในช่วงต้นเกมการแข่งขันนี่น้องไทยน้อยฮะ ขึ้นนำสกอร์สามต่อศูนย์ครับ พลิกไปพลิกมาครับ และในช่วงปลายเกมฮะ น้องไทยน้อยนี่มีโอกาสขึ้นนำ สิบเอ็ดต่อเก้าเลยนะฮะ ในชุดชุดเดียวครับ สันลาวนี่ วางซ้ายลึกๆครับไทยน้อยเปิดหลุดให้เห็นหลายๆจังหวะฮะ มาดูจังหวะนี้สันจะย้ำซ้าย ไทยน้อยหรือเปล่านะฮะ สันว่ายังไงครับเลือกที่จะเสิร์ฟไปไหนครับซ้ายเหมือนเดิมครับอุ้ยออกครับ โอ้โห ตะกร้อออกครับลูกนี้ฮะแม่นะครับ นิดเดียวครับเจ้าตัวถึงกับเสียดายฮะสำหรับทางฝั่งของสันทีมชาติลาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สันจากสปป.ลาวนะครับสันทีมชาติลาวนั่นเองนะครับส่วนนู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องไทยน้อยบ้านบักขาม จากไทยแลนด์ฮะ ก็ถือว่าขอแก้มือทันควันครับวางซ้ายมาลึกๆแบบนี้สันเปิดหนึ่ง ยกเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหนะฮะ สมาธิแหละครับปลายเกมแบบนี้ฮะ ถือว่าแมตช์นี้นี่ สู้กันมา โหจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะฮะ อยู่ที่น้องไทยน้อยฮะจะยอมหรือไม่ยอมใน สกอร์นี้สันจะเสิร์ฟเป็นแต้มหรือไม่แต้มฮะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ สิบสอง ต่อสิบเอ็ดครับเสิร์ฟโดยสันทีมชาติลาวว่ายังไงฮะไทยน้อยรับหนึ่งยกเข้ามาแบบนี้ไทยน้อยโอ้โห โอ้โห ปกติลูกยากกว่านี้สันก็เกี่ยวมาแล้วนะฮะ แต่ว่าจังหวะนี้ครับอย่างที่เรียนครับเป็นช่วงท้ายเกมปลายเกมนะฮะสมาธินี่ สำคัญที่สุดแล้วครับ ใครจะ มีความนิ่งกว่าและก็ เบียด เอาชัยชนะไปครองครับ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ลักษณะเกมแบบนี้ฮะ ฝีมืออย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ หัวจิตหัวใจนี่ ก็ ต้องมาพร้อมครับ
ลูกพี่เราไปกวาดเสาแถว
แม่นะฮะ สำหรับแมตช์นี้ครับ อ่ะนะครับปลายเกม อันสุดมันสุดระทึกแล้วครับลุ้นกันว่าใคร จะเบียด เข้าป้ายเข้าวินฮะ ไทยน้อยวางสักขวามาเอ้า สันลากเข้าไปลูกนี้ โอ้ยติดเกี่ยวครับไทยน้อยยกขึ้นมา เรียบร้อยดีครับโอ้โห เอาละฮะ แม่ คือตอนนี้นะครับ ทุกอย่างเท่ากันที่สิบสองต่อสิบสองฮะ จังหวะเกมบีบหัวใจแบบนี้ฮะ ใครจะแบกรับความกดดันได้ดีกว่า นะฮะ สิบสองเท่า แต้มเดียวตัดสินเกมเลยนะฮะ จังหวะแบบนี้เกมแบบนี้ใครนิ่งกว่าใครตัดสินใจเด็ดขาดกว่า คนนั้นมีสิทธิ์เป็นผู้ชนะครับ โอกาสเป็นของน้องไทยน้อยฮะ สิบสองเท่าครับ ไทยน้อยนะฮะ จะให้สันได้เล่นหรือเปล่าวางมาลูกนี้ แต่ก็ดีครับโอ้โห จบเกมการแข่งขันไปเลยฮะ เป็นชัยชนะของน้องไทยน้อยจากบ้านบะขามครับแก้มือ สันทีมชาติลาวได้สำเร็จครับ ก็ชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบสองครับคว้าเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทกลับไปครองครับโอ้โห คู่นี้นะครับถือว่า น้องไทยน้อยฮะ กล้าตัดสินใจที่จะเสิร์ฟลูกสุดท้ายนะฮะวางซ้ายลึกลูกนี้ครับสันก็เช็คคิดว่าตะกร้อออกแล้วครับ ก็ถือว่าลูกนี้ตะกร้อลงค่อนข้างเยอะครับเป็นชัยชนะของทางฝั่ง ไทยน้อยจากบ้านบะขามแก้มือสำเร็จครับคิดว่าคู่นี้น่าจะมีไฟตัดสินแน่นอนฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กับเพจช็อตเด็ดตะกร้อและช่อง YouTube ช็อตเด็ดตะกร้อด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเสมอกันไปคนละหนึ่งเซตนะครับ น้องไทยน้อยแก้มือสำเร็จครับโอ้โหใจหายใจคว่ำครับกองเชียร์ของทางฝั่งของน้องไทยน้อยนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามจริงๆนะฮะทางเพจช็อตเด็ดตะกร้อครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจช็อตเด็ดตะกร้อด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฮะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามจริงๆครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆครับ